อันยองอันยอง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 เซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะ โอเคมาดูกลุ่ม Lucky Time ในรอบเช้าวันนี้นิดนึงค่ะผู้พันกอมน้องก็ไปแจ้งเกม พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์เนาะทั้งหมด สาม ค่ายค่ะ แต่ยังไม่มีใครไปเล่นเกมอะไรมาเลยเนาะแต่เจ๊ไปแอบเห็นมาแล้วค่ะ ว่ามีเพื่อนๆสมาชิกเนาะไปได้ไปโดนเกมเขาเรียกว่าอะไรไปได้ไปโดนเกมแปะมาเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเกมแปะตอนนี้กำลังมาดีอยู่ค่ะ เอออ่ะนี่ไปได้กันมาเยอะค่ะ แบบนี้เราก็ต้องไปรีบเล่นแล้วค่ะอีดอก เอออ่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Lucky Time เนาะก็ไปอยู่ก็ไปดูก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่เจ๊ปักหมุดไว้ค่ะในกลุ่มก็จะมีบอกแบบนี้แหละ ว่าเกมไหนมันกำลังมาดีหรือว่าเกมไหนมันกำลังเกลืออยู่เนาะมันก็เป็นโอกาสดีๆในการเลือกเล่นเกมของเราได้ค่ะว่าเราสามารถถ้ามันมีเกมดีๆเราก็สามารถไปตามเขาได้เนาะส่วนเกมที่มันเกลือเกลือเราก็จะได้เลี่ยงๆเอาเนาะโอเค ประมาณนี้ค่ะกับกลุ่ม Lucky Time ของเราเนาะประมาณนี้ก็พอค่ะโอเคฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะเดี๋ยวเจ๊จะลองไปจัดแปะดูเนาะว่ามันจะ work หรือไม่ work เนาะเหมือนที่สมาชิกในกลุ่มบอกเนาะไปกันเลยค่ะ อ่ะมาค่ะเอาทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเนาะเออเอาทุนมาสูงค่ะวันนี้มาลองดูค่ะ ว่าแปะมันจะแข็งหรือเปล่าเนาะแต่เพื่อนสมาชิกในกลุ่มก็บอกว่าแปะตอนนี้กำลังหมุนดีนะถ้าหมุนดีเจ๊ก็เอาทุนมาลองดูค่ะมาจ้ะ หาคอมบง combo ค่ะ อึสโอ้ไม่มีอ่ะกด auto ไปค่ะ ลองดูซิว่า combo มันจะมาหรือเปล่าอึสโอ้ยมาแล้วค่ะพอกด auto แล้ว combo มาเร็วเลยค่ะ ต่อเนื่องไปกันฟลับเออเอา มาเร็วเด้อ อืมได้อยู่ค่ะ มาจ้ะแบบนี้ก็จัดเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะกับ bet สาม มาลองดูซิว่ามันจะหมุนดีหมุนลื่นหมุนเด็ดไหมคะอีดอก ไปค่ะ เอออ่ะได้อยู่ค่ะหมุนดีก็ลองหมุนค่ะ ไม่ใช่ว่าได้หมุนแล้วตกดำเด้อ เอาค่ะ เออโอเค ตอนนี้ค่ะไปเลย โอ้โหอีดอก กูแค่ไปกับ เอ็ม ไอ แป๊บเดียวตกดำไข่เวนเอออะ จัดต่อเนื่องไปเลยค่ะ มาค่ะ ขึ้นแบบ bet หนักเลยค่ะ bet สิบเลยเนาะ รอบนี้ห้าร้อยบาทค่ะอย่าตกดำเด้อ อืส มาค่ะ ไอ หมุนดีที่ไหนล่ะโอ้โห พอหมุนดีมันก็ไม่ตกดำเนาะจริงๆอ่ะ อุ้ยเจ๊เจ็บคอมากเลยโควิดปะเนี่ยอีดอก <coughs> ไป ไปเหมือนโควิดเลยค่ะเอออะ ต่อเนื่องค่ะ ขอหนักๆจัดหนักจัดเต็มค่ะอีดอกยาตกดำเด้อเอออะ ไม่ตกค่ะคูณสิบหกไปเลยค่ะ พอมันตกดำรอบแรกรอบที่สองจะไม่ตกเนาะไม่ได้เป็นบ้าอะไรเนาะแปะหลังๆมาเนี่ย พี จี ก็เพี้ยนเพี้ยนไม่หมดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ เออ ถ้าแบบเพื่อนๆเห็นก็เจก็หนีไปค่ะหนีไปเล่นพีพีแล้วเนาะไปเล่นเกมพี่ทอค่ะเออ อืมเอาอยู่ๆ combo ดีขึ้นมาเชียร์ สองร้อยแล้วค่ะอะ ดูซิจะกำไรขนาดไหนเอออ่ะหรือว่าขาดทุนค่ะอีดอกอึสแต่ combo มา combo มาอย่างนี้ก็มีโอกาสกำไรเนาะ อ่ะดูค่ะหกหมุนโอ้โหประทัดถึงไหมช่องสองประทัด โอ้โหอีดอก ไม่ถึงค่ะ อึสอย่านิ่งค่ะ นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะสี่ร้อยสี่สิบบาทแล้วอึสเออเอากำไรมายี่สิบบาทแล้วค่ะฟลับต่อเนื่องเออเลิศ โอเคสองหมุนค่ะได้มาหกร้อยแปดสิบบาทแล้ว ตอนนี้ก็กำไรไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วมาอีกสองหมุนค่ะอึส อือหือ โอ้ยอีดอก นี่คูณสิบหกได้กำไรมาหนึ่งร้อยแปดสิบเด้อ น้อยมากค่ะอีเวน อ่ะ ลองดูค่ะต่อเนื่องมา หาคอมโบคอมโบไปค่ะ ไป อึส อึส อืม มาหน่อยค่ะโอเคมาแล้วค่ะคอมโบเออเป็นชุดใครดอก ซื้อเลยค่ะจัดไป ห้าร้อยบาทเช่นเคยค่ะ เราลองเปลี่ยนตัวหมุนตัวคูณดูเนาะเออ ไม่อยากย้ำตัวคูณเดิมโอ้ยอีดอกโอ้โหมึง แปะ อีทุเรศมึง ทุเรศทุลังเกินไปปะ มาค่ะวัดเลยค่ะรอบนี้ถ้ามันตกดำอีกก็อ้าจบค่ะอีดอกโอ้ยเกือบไปค่ะ โอ้โห เออ หมุนดีกับผีสิโอ้โหอีดอก ตกดำค่ะ อย่าบอกว่าตกอีกเด้ออ้าวโอเคไม่ตกค่ะมา ไม่ตกแล้วกดอยู่นั่นเลยค่ะ อือโอเค อีทุเรศ อ๋อโอเคมาค่ะเล่นเลยเนาะ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ปะ ตกดำปุ๊บใช่ไหมพอรอบถัดไปมันจะไม่ตกแล้วก็มันก็กลับมาตกดำเหมือนเดิมแล้วก็มันก็ไม่ตกอีกมันสลับกันหรือเปล่า เออเอาโอเครอบนี้ไม่ตกเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเจ๊ลอง ลงไป bet ต่ำๆดูดีกว่าเนาะ เผื่อมันตกดำแล้ว bet แบบ bet สองบาท bet หนึ่งบาทอะไรอย่างงี้มันก็จะได้ไม่ต้องขาดทุนเยอะไม่ต้องเสียใจเยอะเนาะเอออ่ะโอเคมาดูกันค่ะรอบนี้จะกำไรหรือขาดทุน อืมโอเค combo มาเป็นชุดค่ะเออได้อยู่ค่ะดอกนี้ กำไรมาเร็วแบบนี้มีโอกาสโอ้ยเป็นชุดค่ะอีดอก เอ้ยสิบช่องหนึ่งมาค่ะฟลับโอ้ยสวยงามตามสั่งค่ะอีดอก อือ แปดร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วค่ะยังเหลือแปดหมุนแบบนี้น่าลุ้นค่ะแบบนี้น่าลุ้นค่ะ อึ๊บ แปะง่วงมาหน่อยแปะง่วงมาเลยค่ะเช้าเช้าเออ เออโอ้โห ชิงฉับช่องหนึ่งลงมาเถิดได้โปรดโอ้ย เฮ้ หลุนก็ไม่เข้าเด้อ เจโอไอ้ดอกนี้สวยค่ะมีวายต่อเนื่องไป เบากริบค่ะอีดอก เออเอาโอ้ยวายสวยประทัดดอกนี้สวยงามค่ะ ครับโอ้ยอีดอกสองพันสี่ร้อยโอ้โหเลิศค่ะ โอ้โหอีแปะ มึงก็เพี้ยนเพียนเด้อ อยู่ๆก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเด้อเอาซิได้มา สามพันหกร้อยสามสิบสอง บาทแล้วค่ะกับเบ็ดสิบ ทำเป็นเล่นไปค่ะอีดอก เออ ไม่คำนวณก็ได้อะ ได้มา สามพันหกร้อยสามสิบสอง บาทเนาะซื้อที่ห้าร้อยบาทมาค่ะอย่างที่เจ๊บอกเนาะก็ลดมามาสลับอาจจะแบบสลับตกดำบ้างไม่ตกดำตกดำแล้วก็ไม่ตกดำตกดำไม่ตกดำรอบนี้เนาะเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่ตกดำรอบนี้มันก็มีโอกาสตกดำค่ะก็มาเล่น bet สองเนาะหา combo ก่อน เอออ่ะ อ่ะ อีดอก เออ combo ก็มาช้าเหลือเกินค่ะอีดอก อือหือ หายากหาเย็นเหลือเกินค่ะหลังๆ combo เออ เอออ่ะมาแล้วค่ะ เออเป็นชุดค่ะ ตกดำจะได้ไม่เสียใจค่ะรอบนี้อ่ะเรามาเล่นไปต่ำๆค่ะ ดูซิ ว่ามันจะตกดำหรือเปล่าเนาะรอบนี้มันมีโอกาสตกดำสูงนะเอออ่ะแต่ก็ถ้าตกดำก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียสเนาะเรามาเล่นแบบซื้อ bet ต่ำละเอออ่ะ กดไปค่ะกดไปค่ะ มาจ้า ต่อเนื่องไปค่ะ อย่าบอกนะไม่ตกดำเออ อ่ะมาดูสิมึงอย่าบอกไม่ตกดำด้วยเพราะกูกดไปต่ำเออเอาอีดอก ไม่ตกดำเฉยค่ะอีเวน โอเคถ้าไม่ตกดำก็เล่นค่ะ ก็ไม่เป็นไรเราก็จะจะได้แบบ ไม่ต้องเสียเงินหนึ่งร้อยฟรีๆเนาะ ไม่คำนวณก็ไม่เป็นไรแหละ เออ แต่คำนวณหน่อยเถอะแปะโอ้โหพอไม่ตกดำแล้วมึงก็ไม่คำนวณแล้วค่ะ อืมดูสิประทัดโอ้โห เพี้ยนเพี้ยนมาแล้วนะหลังๆ พี จี เนี่ยไม่ว่าเกมอะไรเออเออเอา อืม คำนวณไหมคะ ขอ ทุนคืนก็ได้ไม่ต้องกำไรมาก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อยบาท อ่ะ ดูสิอีก ห้าเออเอาอีดอกอยู่ๆก็กำไรมาเฉยค่ะ โอ้โห ลูกเคเป็นชุดค่ะ โอ้สามร้อยหกบาทกำไรมาแล้วค่ะ บ้าหรือเปล่านี่แปะ เออ เอาสิ เอาสิ ได้แค่ดอกเดียวเท่านั้นเอออะ ก็ถือไม่ขาดทุนค่ะ มา เราเพิ่ม bet กันหน่อยเนาะ ไป bet เดิมค่ะ ไม่ใช่ว่ามึงพอกูขึ้น bet นี้แล้วมึงจะตกดำเด้อ เอาสิเอาสิ มาค่ะ หลังๆก็หา combo combo เหมือนเดิมเนาะ ก่อนเข้าซื้อค่ะ เออมาซื้อเลย ลองดูค่ะรอบนี้มึงจะตกดำหรือเปล่าเนาะ พอเมื่อกี้ไม่ตกดำแล้วรอบนี้ตกดำไม่ work เนาะมึงนะแปะนะ นางแปะอย่าร้ายเด้อ เอาสิ อึส พอมาตกดำถ้าแบบมาตกดำที่ bet สิบก็คือห้าร้อยบาทหายไปกับตาค่ะอีดอก เกือบไปค่ะ เอออะ ต่อเนื่องไหมค่ะ หลังๆเจ๊ก็กดยับเหมือนกันเนาะจริง เพราะว่าแบบกดต่ำๆแล้วมันก็ไม่ค่อยคำนวณนะอ่ะโอเครอบนี้ไม่ตกดำค่ะ ก็แปลกเด้อมันรอบแรกๆมาถึงปุ๊บซื้อก็ตกดำไม่ตกดำตกดำไม่ตกดำตกดำไม่ตกดำเออ พอกด bet ต่ำแล้วไม่ตกดำขึ้นมาเฉยค่ะอ่ะโอเคมาดูซิว่ารอบนี้ จะกำไรเท่าไหร่เนาะ ระวังกำไรทั้งนั้นแหละค่ะไม่ไม่ได้หวังขาดทุนเด้อ อ่ะสิบหมุนค่ะอึสอย่านิ่งค่ะแปะอย่านิ่งค่ะ พอ bet สองปุ๊บมึงกำไรมาพอ bet สิบไม่ใช่ว่ามึงขาดทุนเด้อ เออเอาค่ะ ชิงฉับช่องหนึ่งมาค่ะฟรับโอ้โห ห้าหมุนค่ะ มาจ้าอึสอย่านิ่งค่ะอุ๊ยเออเอาเจช่องสองเปลี่ยนเป็นเจค่ะโอ้โห เจก็เฮียแล้วค่ะอีดอก อือโอ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าขาดทุนเด้อ อ้าวอีดอก ครับ ชิงชาบช่องสามโอ้โหอีดอก พอขึ้น bet สิบปุ๊บแล้วมึงขาดทุนค่ะอีเวน บ้าหรือเปล่าเนี่ยแปะ พอ bet สองมึงได้กำไรมาเฉยค่ะ มาค่ะขอวัดเลยรอบนี้ ไม่เจ็บไม่จำไม่จนไม่ตายค่ะอีดอกมาค่ะ bet สี่สิบ ดูซิมึงจะตกดำ bet นี้ไหมอ่ะ ก็ถ้ามึงตกดำก็กูก็เลิกแล้วค่ะ เออเฉียดไปนิดเดียวค่ะอีเวนอะ มาค่ะ นางแปะมึงอย่าร้ายเด้อ อ่ะ ขอสิบสองคูณสิบสองก็พอค่ะอย่าตกดำเด้อ โอเค มาค่ะแบบนี้ ได้เล่นดูซิ bet สี่สิบมึงจะจ่ายหรือเปล่าค่ะ วันนี้ขอโหดหน่อยอึสโอเค สิบต่อเนื่องค่ะเออ combo มาอย่างนี้ก็ดีหน่อยค่ะเออใจชื้นค่ะอีดอก อืม เอาซิได้มาเก้าร้อยหกสิบบาทแล้วค่ะ สิบเอ็ดหมุนฟรับ สิบหมุนค่ะอึสโอ้โหไม่คำนวณแล้วค่ะ มึงคำนวณมาแค่ตอนแรกแค่นั้นหรอโอ้โหแปะอืม อ้าวได้มาพันห้าร้อยหกสิบบาทแล้วค่ะเจ็ดหมุน อ่ะ ดูสิมึงจะคำนวณเมื่อไหร่ เออ ดอกนี้ประทัด อุ้ยสวยงามค่ะ เออ นั่นไง เห็นปะล่ะ อยู่ก็เจ๊ว่ามันก็เพี้ยนเนาะ ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ เออ เอาได้มาสามพันหกร้อยเอ้ยสามพันแปดร้อยหกสิบสี่บาทแล้วค่ะ มา เออ นิ่งแล้วค่ะ อืม สองหมุนค่ะ มา อึส เออ สวยค่ะ ประทัด โอ้ย สวยงามต่อเนื่องค่ะ มีวายเชื่อมแบบนี้ ตัวอะไรเอ่ย โอ้โหดอก เฮ้ย ไม่มีตัวคำนวณอีก ชิงฉับ โอ้โห โอเคค่ะ พอค่ะ สี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ ไม่ฝืนต่อแล้วเนาะ ได้กำไรมาเกือบหมื่นแล้วค่ะ ดูสิ ได้มา หกพันห้าร้อยสิบเก้า บาท เออ เอาสิ พอแล้วค่ะ ไม่ฝืนต่อละ ไม่ ไม่ ไม่เขาเรียกอะไรแบบ ไม่ฝืนเนาะ ถ้าได้กำไรแล้วก็พอแล้วค่ะ แปะมันก็ยังเจ๊ว่ามันก็เพี้ยนเพี้ยนมาเนาะหลังๆเนาะ ไม่ว่าเกมแปะหรือว่าเกม พี จี เกมอื่นๆเนาะ ถ้าเอา ถ้าเจ๊ว่าแบบ ถ้าหนีได้ก็หนีเนาะ เจ๊ไปเล่น พี จี เอ้ย พี พี ใครดอก เออ น่าจะ work กว่าเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็ได้มาเกือบหมื่นเนาะ ก็ถือว่า กำไรแหละ ก็ยังกำไรอยู่ แต่ก็เพี้ยนเพี้ยนหน่อยค่ะ ไม่รู้เป็นบ้าอะไรเนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Lucky Time ก็ไปดูใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์แรกเนาะที่เจ๊ปักหมุดไว้ค่ะ เออ อ่ะ เหมือนเจ๊ก็ไปตามสมาชิกในกลุ่มมาเนาะ เขาบอกว่าแปะมันก็หมุนดีเนาะ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเลยค่ะ เจ๊ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจเจ๊ด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ ไปแล้วค่ะ เช้าๆเนาะ บายค่ะ